อยู่ที่
อืม
ครับสวัสดีครับที่นี่วัดบ้านขยุงนะครับวันนี้ก็มีบุคคลที่เคยอยู่กับหลวงปู่
ในเมือง
7-8 ปีนะครับเดินตามหลวงปู่ด้วยกันวันนี้มีโอกาสแวะมาเยี่ยมนะครับ พ่อใหญ่บุรินทร์นะครับมาจากตำบลจอมพระจังหวัดสุรินทร์วันนี้มาเยี่ยมหลวงปู่ถึงที่นี่
ค่ะก็คุณลุงก็จะพูดภาษาส่วยนะคะส่วนเราพูดภาษาเขมรแต่ว่าเพื่อให้คนที่รับชมนะคะได้เข้าใจร่วมกันเราจะพูดภาษาไทยกันเนาะ
พูดเขมรเนี่ย
<laughs>
<laughs> ค่ะแล้วลุงรู้จักปู่ได้ยังไงคะแต่เลขค่ะ
คือ ผม เข้าเมือง
ค่ะ
ไปเสียค่าไฟ สำนักงานนะ
เข้าเมืองไหนคะ
สุรินทร์
สุรินทร์ค่ะ
ทีนี้เห็นผู้กำกับ เราคุยว่าเมื่อคืนนี่ไปหาหลวงปู่สวงอายุ300
ค่ะ
ปีกว่า
อ๋อผู้กำกับว่า
ผู้กำกับว่า
เออ
เอ้ยเขาว่าไม่จริงหรอเขาว่าผมมาเลยเอง
ค่ะ
ทีนี้มา
ค่ะ
ผมมานอนคิด เลยพอตอนเช้าขึ้นมานอนฝัน โอ้คิดถึงพี่ชายอยู่บนอยู่สำเภาลูนเป็นครูบ้านสำเภาลูนนะ
ค่ะ แกชื่ออะไรคะ
นายทองมีเสีย
แต่ท่านเสียแล้วเนาะ
แล้วเป็นครูอยู่ท่าน
พี่ชายอยู่ค่ะ
บอกว่า เอ๊ะเขา หลวงปู่สวงก็อยู่บ้านตาตงเนเนเด้อเขาว่าถ้าจะไปดูเขาว่างั้น
อยู่บ้านใครนะคะ
บ้านตาตง
บ้านตาตง
ตรงนี้บ้านไหนจะบกนะ
อ๋อเป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นบ้านคนคะบ้าน
ตาตรง
บ้านคนเลย
ตาตงบ้านคน
ตาตรงสามีของยายเนบอ่ะนะ
อ๋อ บ้านตาตงโอ้ค่ะค่ะ
บ้านตาตง ยายเน็ตอ่ะ
อืมยายแนบ
อยู่บ้านยายเนบ
อืม
ทีนี้ยังไงต่อคะ
เฮ้ยมาไม่เจอเลยนะมาครั้งแรกไม่เจอ เขาว่าไปอยู่บักกะนิว
ค่ะตามไปอีก
ตามมาอยู่บักกะนิวไอ้ตรงอาวอยนี่แหละ
อ่า
ค่ะค่ะค่ะบ้านปากกะเนียว
บักกะนิว เลยมาตอนเช้าเนี่ยมาก็เห็น ช่วงนั้นให้เลขเลยนะ
อืม
6 โอ้ย7 6 4โอ้ย
ยังไงคะ
4 4ไอ้4 6 7อะไรนี่แหละให้
อ่าตอนนั้นให้เลข
ที่เอาวางตังอยู่นี่นะมารถ 3-4 คันเนี่ยไปเจอคนไม่ค่อยรู้จักนะ
ค่ะ ค่ะ
พอ ยายชีนี่เสียแกไม่เคยเข้าเลยนะทุกวันไม่เคยเข้าเลยนะ7-8
อืม
อืม
ปีมานี้
อืมยายชีที่ไหนคะ
อืม
ไม่รู้เลยเดินตามท่านนะ
เดี๋ยวเคยเดินตามท่านเนาะ
ครับ
ท่านเสียแล้วยังไงต่อ
ทีนี้ก็วนไปวนมาไปอยู่บ้านเยเนตตาตรงนี่แหละ
อืม
อืม
ไปอยู่เถียงนานาเขา
แปลว่าตอนที่คุณลุงตามหาหลวงปู่เนี่ยอยากรู้ว่าตอนที่ ที่ตำรวจเขาพูดจริงไหม คุณลุงก็มาที่บ้านยายเนียบ
ครับ
เจอแต่ไม่เจอก็มาที่บักกะเนียว
บักกะเนียว
วัดบักกะเนียวบ้านบักกะเนียว
บ้านบักกะเนียว
บ้านบักกะเนียวทีนี้เจออยู่ใช่ไหม
เจอ
เจอเจอก็เห็นว่าให้โชคให้ลาภอยู่
ครับ
ทีนี้ หลวงปู่เองก็ไป บ้านยายเนียบอีกเหมือนเดิมใช่ไหมคะวนเวียน
วนเวียนอยู่แถวนี้เลย
ในกระท่อมตรงที่กระท่อม
ครับ
บ้านแถวบ้านจบกด้วยเนาะ
น้ำบ้านจะบกนั่นแหละ
วนตอนนั้นคือวนอยู่แถวนั้นใช่ไหมคะ
วนอยู่แถวนั้นแหละ
ทีนี้ยังไงต่อคะลุง
ทีนี้มา มาก็เห็นก็รู้จักไอ้คนเขมรด้วยกันเลยไอ้คนเขมรก็ไอ้ตาดาบ้าบ้าบอๆนี่แหละ
ค่ะ ตาดา
เออ
อืม
มาคุยกัน
ค่ะ
เออผมก็ ติดใจนะฝันเห็นท่านเรื่อยก็มาหาท่าน ถวายอะไรก็ไม่เอาเงินก็ไม่เอา
หลวงปู่นะ
หลวงปู่
อะไรก็ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาเลยครับ
ค่ะ พูดยังไงเต้เต้เหรอคะ
อัดยัวเต้มันยัวเต้มันเมียนลุย
เออ อัดโยเต็มโยเต็ม
อืม
เออ
เมียนเลยคือ
ลุยมันยัวเต้
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาเงินก็ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
อัดโยเต้ไม่เอาค่ะ <laughs> ใครบาปกลัวบาป
ขาดบาป
อื
ค่ะ
บาป
ม
ทีนี้ยังไงต่อค่ะ
นี่ก็ผมก็มาแกหาแกบ่อยมานอน
อืม
มาก็ คนคอยเยอะคอยเยอะขึ้นไปเนาะแต่ตอนนั้นไอ้
อืม
พวกเขมรแดงอะมันอยู่ที่ ไอ้วัดไทยพัฒนานะ70,000มันแตกมาอยู่นะ
อ๋อช่วงนั้นมันเป็นช่วงของ
ช่วงเขมรน่ะแตก
ที่ว่าเขมรแตกเนาะ
เขมรแตก
แล้วทีนี้มันจะมีช่วงประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งที่หลวงปู่สวงท่านมาอยู่ที่นี่นะคะก็จะเป็นห่วงเวลาที่ว่าเขมรแดงเนาะ
ครับ
พวกเขมรอพยพมามีปัญหาทางด้านการเมืองนะคะก็ได้อพยพมาพื้นที่ในการอพยพมาสมัยแต่ก่อนไม่ใช่แค่เขตพื้นที่ตำบลไพรพัฒนา
พบนะ ใช่ทุก
มันยาวมาจนถึงตำบลตะเคียนรามนะคะ
ยาว
อืม
นู้นถึงนู้นแถวเชียนตามแถวอะไรก็ไปหมดแล้ว
ค่ะเขมรไปทางนู้นหมดเพราะว่าไม่มีที่จะอยู่ก็อพยพร่อนมาเรื่อยๆอันนี้คือประวัติศาสตร์ว่าช่วงหนึ่งคือหลวงปู่มาช่วงที่ว่ามีเขมรแดงอพยพมาด้านนี้นะคะ
อืม ประมาณปีไหนได้ครับที่พ่อมาเจอหลวงปู่
ตอนนั้น
ปีนะปี36
36 เนาะ
ปี 36ก็คือ
34 นี่แหละ 34
อื ม
แต่ว่า
34 35 36
นั่นแหละ 3 2 3นี่มันก็
อืม
ค่ะ
สมัยแตกเลยสมัยยุคเขมรแตก
ใช่ใช่ค่ะปี 32 33 34 35 36ช่วงเวลานี้นะคะที่ทางกัมพูชามีปัญหาการเมืองแล้วก็ชาวเขมรอพยพมาฝั่งไทยเนาะเ
ก็
ครับ
ขตชายแดนก็จะเป็นพื้นที่รองรับก็จะมีตำบลไพรพัฒนาตำบลถึงห้วยตะมอนถึง
ห้วยตามอน
ละลมถึงตะเคียนรามนะคะ
นี่ก็จะเป็นเรื่องเล่านะครับเกริ่นก่อนนะครับเป็น EP แรกเดี๋ยวถ้าใครอยากติดตามเดี๋ยวเราจะมี part 2ต่อนะครับเดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามนะครับอันนี้จะเป็นชุดแรกแนะนำตัวก่อนว่าคุณพ่อมาจากไหนเมื่อไรเจอหลวงปู่ปีไหนนะครับก็ประมาณปี36เนาะ35
อ่า ใช่
36มาเจอหลวงปู่งั้นเดี๋ยวเรามาติดตาม EP 2ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ น่าสน